ครับนี่เป็นช็อตที่สองนะครับช็อตที่สองก็อันนี้เฉพาะนกล้วนๆ หาดูยากเลยครับเหยี่ยวเยอะขนาดนี้ พี่เขาจะรู้เวลาเลยใช่ไหมพี่เขาเป็นประจำเลยเนี่ย
ถ้าผมมาเขาออกมาทุกวันเนี่ย
ถ้าเห็นแพลำนี้จะออกมา เออผมเป็นนักวิหกวิทยาอยู่ด้วย
ถ่ายรูปแล้วติดแก้วแล้ว
โอ้ยชิดมึงจะทำให้กูเสียวดิวะ ครับสวยมากครับเดี๋ยวจะเอาไปถ่ายให้พวกนกพิราบได้ชม ครับ เดี๋ยวจะไปลง YouTube ครับเดี๋ยวลง YouTube